สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังครับ เรื่องของเส้นทางคมนาคมก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญนะครับ ขณะนี้ผมยืนอยู่บริเวณเส้นทาง บริเวณบ้านหนองกราดหมู่ที่ 6 ถึงบ้านโคกสะอาดพัฒนาหมู่ที่ 11 นะครับ ระยะทางประมาณ 1.67 กิโลเมตร ซึ่งทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 52 สำนักงานพัฒนาภาค 5 ได้มาดำเนินการนะครับ แล้วก็แล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ที่ตำบลหนองตะคองนะครับอำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์อีกสักครู่ครับจะสอบถามตัวแทนพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลประโยชน์จากเส้นทางนี้ครับ ตามผมมาเลยครับ
นายสราวุฒิ ธิติรัตนโชติครับ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองคองครับ
ครับ ก่อนหน้าที่จะมีถนนโครงการบ้านโคกสะอาดพัฒนาถึงบ้านหนองกราดตรงนี้นะครับ ที่ทางนบค 52 ได้มาทำให้เนี่ยเมื่อก่อนลำบากไหมครับ
ลำบากครับลำบากมากเลยครับ ก็เพราะว่ามันเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านด้วย แล้วก็ใช้เป็นเส้นทางในการขนส่งผลิตผลทางการเกษตรด้วยครับ
ครับ และหลังจากที่เส้นทางเส้นนี้เสร็จแล้วเนี่ยทางพี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์ยังไงบ้างครับ
หนึ่งความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ครับ
ถนนก็ไม่เป็นหลุมเป็นบ่อ
ครับ
สะดวกสบายในการขนส่งพืชผลทางการเกษตรและการคมนาคมทุกอย่างนะครับ สมบูรณ์
ครับ
ก็ขอขอบคุณนค52มากครับ
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา พระศาสนาจะเทิดทูนไว้